ผลพวงจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง เมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา โดยแต่งตั้งให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน ระบุเหตุผลจากรายงานการประชุม คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับทราบรายงานผลการหารือกับกลุ่มจะนะรักถิ่น ซึ่งมาประท้วงคัดค้านโครงการเมืองต้นแบบจะนะ ต้องการให้ศึกษาทบทวนโครงการนี้ใหม่ ทั้งที่สาระสำคัญในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมา มีรัฐมนตรีหลายท่านออกมาตำหนิร้อยเอกธรรมนัสที่ไปรับปากม็อบเช่นนั้น โดยเฉพาะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ชี้ว่าไม่ควรทำเช่นนั้น น่าจะหารือในครม.ก่อนจะไปตกลงกับมวลชน เพราะการดำเนินโครงการนี้มีมติครม.รองรับอยู่ หากผลออกมาเป็นลบ คนไปรับปากต้องรับผิดชอบ เช่นเดียวกับนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะเป็นสสสงขลา พรรคประชาธิปัตย์มาหลายสมัย ถึงกับปรารภเกี่ยวกับอนาคตของพี่น้องในจังหวัดชายแดนใต้ กับโครงการขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้น
ท่านรัฐมนตรีมองยังไงครับว่าการที่รัฐบาลจะเอาโครงการพัฒนาหรือว่าไปแก้ปัญหาที่มันหมักหมมในพื้นที่มาอย่างยาวนานนั้น โจทย์สำคัญมันก็คือจะต้องไปต่อสู้กับฝ่ายตรงกันข้ามที่เป็นกลุ่มเห็นต่าง พยายามที่จะเอาข้อมูลอีกด้านหนึ่งมาใส่ร้ายให้กับรัฐบาล
เอ่อผมคิดว่าเรื่องนี้
เราจะต้อง ให้ข้อมูลนี้กับประชาชนได้เข้าใจการทำงานของรัฐบาลยังไงบ้างครับ
ผมผม ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องต้องนั่งลงแล้วพูดพูดคุยกันนะครับทุกฝ่ายต้องยอมรับว่าที่จริงเนี่ยเอ่อความในพื้นที่เนี่ยเราเคารพความเห็นต่าง
อืม ครับ
เอ่อไม่มีไม่มีไม่มีอะไรที่ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดทั้งร้อย นะครับไม่มีไม่มีโครงการไหนหรอกครับที่คนเห็นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อเห็นพ้องต้องกันหมด อาจจะมีคนเห็นต่างอยู่บ้างห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้เราก็ต้องไม่ละเลยความเห็นต่างแต่ว่าเราดูว่าคนที่เขาไม่เขาเห็นต่างเขากังวลเรื่องอะไร
ครับ
เราเราแยกเราแยกคนที่เห็นต่างด้วยความสุจริตใจกับคนเห็นต่างที่บอกว่าอะไรเลยก็ทำไม่ได้สักอย่างนึงไอ้อย่างนี้ก็ต้องก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าว่าท่านอาจจะคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะลำบากแต่ว่าถ้าท่านเสนอแนะด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าท่านกังวลเรื่องอะไรผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีมาตรการป้องกันได้
ครับ ครับ
นะครับการจะใช้เงินไปป้องกันมากการลงทุนจำนวนมากจำนวนน้อยก็แล้วแต่ว่าขนาดเพราะว่าเราต้องป้องกันเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดผมผมมีประสบการณ์เรื่องเหมืองแม่เมาะอะครับ
ครับ
เมื่อผมเป็นสสสมัยแรกปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกท่านชวนเป็นนายกเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเหมืองแม่เมาะที่เขาเรียกว่าฝนหลวงอะฮะไอ้ฝนเหลืองอะฮะฝนเหลืองเอ่อเพราะฉะนั้นตอนนั้นเราก็ต้อง
ฮะ ครับ
ตกใจกันหมดในที่สุดเมื่อเรานำไอ้เครื่องดักซัลเฟอร์ไดออกไซด์
ครับ
ลงทุนไปหมื่นกว่าล้านวันนั้นผมตกใจครับเป็นสสสมัยที่สอง
ครับ
ได้ยินว่าลงทุนซื้อเครื่องดักซัลเฟอร์ไดออกไซด์หมื่นกว่าล้านเนี่ยตกใจแต่ในที่สุดเมื่อ
ครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาตัดสินใจลงทุนเขาก็ฝากเขาก็ผลักภาระในการ ไอ้ต้นทุนในเรื่องซื้อเครื่อง ดักไอ้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์มาเป็นค่าไฟให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้ไฟไปรับผิดชอบ
ครับ ครับ
ทุกอย่างมันก็เดินมาถึงวันนี้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรในแต่ละปัญหาเนี่ยมันสามารถที่จะไปดูกัน
อืม
ทุกคนต้องช่วยกันดูแลอยู่แล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องข้อวิตกกังวลต่างๆผมคิดว่าความเห็นต่าง เราต้องมานั่งคุยกันนะครับอะไรที่คุยกันได้ก็คุยกันอะไรที่
ครับ
มันทำไม่ได้จริงๆเนี่ยอันนี้ไปดูว่าทางวิชาการจะแก้อย่างไรนะครับ
ครับครับ
วันนี้แก้ไม่ได้เทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยมันพัฒนาไปรวดเร็วมากเอาเทคโนโลยีมาดูแลด้วยได้ไหมสิ่งเหล่านี้ทุกคนต้องนั่งคุยกันแต่ว่าในที่สุดเป้าหมายของการพัฒนาคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอันนี้แหละเป็นที่ที่เราต้องดูว่า
ครับ
อะไรที่เราสร้างงานให้พี่น้องเราทำได้แล้วมีรายได้มาดูมาเลี้ยงดูครอบครัวได้
ครับ ครับ
ผมคิดว่าไอ้อย่างนี้อย่าอย่าปล่อยโอกาสที่จะทำให้มันภาคใต้มันเสียโอกาสในการพัฒนาไป
ครับ
เราต้องยอมรับว่า สามสี่ จังหวัดตรงนี้เนี่ยการพัฒนาแทบจะติดลบนะครับการลงทุนในช่วง
อืม
สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่มีการลงทุนในพื้นที่เมื่อไม่มีการลงทุนมันก็ไม่มีการจ้างงานในพื้นที่
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่และก็มันกระทบกับเรื่อง การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่เรียกว่าปัญหาความยากในพื้นที่ครับ
ช่วงที่ร้อยเอกธรรมนัสและคณะทำงานจะลงไปตรวจสอบข้อมูล ข้อเท็จจริง โครงการเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต อำเภอจะนะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.ได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น ทุกฝ่ายมาร่วมให้ความคิดเห็นกับโครงการนี้ เสียงสะท้อนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับโครงการนี้จะมีส่วนสร้างงานสร้างรายได้ และอนาคตจังหวัดชายแดนใต้ ตอบโจทย์ปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ ซึ่งดำรงมามากกว่า สิบห้า ปี ส่วนหนึ่งสะท้อนได้จากกระแสคัดค้านโครงการก่อสร้างท่อก๊าซจะนะ เมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมา เทียบเคียงกับการเคลื่อนไหวของกลุ่ม เอ็น จี โอ กลุ่มเดียวกันที่ออกมาค้านโครงการจะนะ
ประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีความสุข
อืม
เพราะหนึ่งไม่มีผลกระทบ ทางด้านสิ่งแวดล้อมในทางที่เลวร้ายใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ซ้ำนะฮะไม่มีเลยจากโรงแยกแก๊สจากท่อแก๊ส
ครับ
อันที่สองคนในจะนะโรงแยกแก๊สเนี่ยได้งานทำ
ครับ
จากการที่มีโรงแยกแก๊สแล้วมีโรงไฟฟ้า มีโรงไฟฟ้านะครับ
ครับ
ที่สร้างขึ้นจากแก๊สที่เราเอาขึ้นมาจากทะเล
ครับ
นะครับ สิ่งนี้ก็พิสูจน์ได้ ผมภูมิใจครับแล้วบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยที่จะนะเนี่ย
อืม
คนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่จะนะต้องการให้โปรเจกต์นี้เกิด
อืม
แต่มันก็จะมีครับคน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมาจาก ที่คนข้างนอก
ครับ
ด้วยการสนับสนุนของข้างนอกที่จะมาแอนตี้
ครับ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามาแอนตี้เพื่อจะมาเรียกค่าไถ่หรือเปล่า
ข้อมูลเหล่านี้ทีมงานรัฐบาลต้องรวบรวมรายงานและเสนอแนะต่อนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีด้วยเพื่อให้เห็นข้อเท็จจริงรอบด้านกับเสียงสะท้อนจากพื้นที่จริงที่ต้องการให้โครงการเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตจะนะเดินหน้าต่อไป อย่างไรก็ดีในระหว่างที่รัฐบาลมอบหมายให้สอบต.เป็นหน่วยงานหลักดูแลโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนไปสู่เมืองต้นแบบที่สี่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาโดยมอบหมายให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงรับผิดชอบดูแลโครงการเมืองต้นแบบทั้งหมดกลับปรากฏหนังสือจากสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานโดยความเห็นชอบจากนายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอ้างว่าโครงการจะนะต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาพัฒน์ประหนึ่งว่าจะต้องทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเดิมทั้งหมดทั้งที่รู้ว่าโครงการนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อความมั่นคงและความสงบสุขของจังหวัดชายแดนใต้ จนก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์เบื้องลึกเหตุที่นายสุพัฒน์พงษ์รัฐมนตรีพลังงานประกาศเดินหน้าชนเพื่อให้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่โครงการนี้มีนัยยะแฝงเร้นเปลี่ยนตัวผู้เล่นเมื่อรู้ว่าการบุกเบิกโครงการนี้ได้ก่อตัวขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วอะไรอยู่เบื้องหลังครั้งนี้
ท่านอาจารย์จำเจ้าใหญ่แถวถนนสามสามหนึ่งได้ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
จำได้อาจารย์ครับ
ครับนั่นจะคือคือเจ้าใหญ่ที่ถนนสามสามหนึ่งนะครับ
อืม
เห็นอพอเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยครับเจ้าใหญ่ที่ถนนสามสามหนึ่งนี่
อืม
ก็อยากเข้ามา มามีส่วนเอี่ยวมีส่วนร่วมณจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านนี้เนี่ยรับออเดอร์จากเจ้าใหญ่ที่ถนนสามสามหนึ่งมาหรือไม่นี้คำถามที่หนึ่งนะครับท่านอาจารย์ครับ
อืม อืม เออ อา ครับ
ครับเออแล้วเอ่อพอ พอกลุ่มเอ่อเอ่อทุนที่รักชาติรักบ้านเมือง
ครับ
นะครับอย่าง พี ที ไอของท่านประชัยเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ทุ่มแรงทุ่น ทุนฝ่าฟันอุปสรรคจนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับเห็นทิศทางว่าจะบรรลุเป้าหมายและสนองตอบความต้องการต่อต่อนโยบายพลังงานของรัฐนะครับ
ครับ
เจ้าใหญ่แถวถนนสามสามหนึ่งแปดริ้วเนี่ยนะครับท่านอาจารย์ครับ
ฮะ ครับ
ก็อยากเข้ามามีส่วนเอี่ยวในเรื่องนี้
อืม
โดย ผลักดันจากจากนักการเมืองท่านใดท่านหนึ่งหรือ
อืม
จากผู้ที่สั่งให้ทบทวนในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝากกราบเรียนพี่น้องประชาชนในขอบเขตทั้งประเทศว่าว่าในกรณี
ครับ
บริษัทกัฟ ที่ ได้ รับ สัมปทานนะครับจำนวน ห้าพัน เมกะวัตต์ซึ่ง ทำให้ โรงงานไฟฟ้าของเอกชนรายอื่นได้รับผลกระทบซึ่งด้วยในขณะนี้จน สร้างจากคนเล็กๆเนี่ยทะยานขึ้นเป็นมหาเศรษฐีติดหนึ่งในสิบของประเทศไทย
ครับ
นะครับในมูลค่าตลาดหุ้นที่มีอยู่เพราะฉะนั้นการขยายฐานอำนาจทางเศรษฐกิจทางการเงินของ เจ้ายักษ์ใหญ่ที่ถนนสามสามหนึ่งนี้
อืม
มันก็ มองโฟกัสมาที่พื้นที่ สามจังหวัดชายแดนใต้นี้นะครับถ้าสามารถเข้ามามีส่วนเอี่ยวหรือมีส่วนจัดตั้งในตรงนี้ได้มันก็สามารถที่เชื่อมต่อกิจกิดเดอร์นะครับหรือสายส่งไฟฟ้าไปขายที่มาเลเซียไปขายที่สิงคโปร์ได้นะครับเหมือนที่
ครับ
รัฐบาลแห่งสา สาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับได้อาศัยกิดเดอร์จากประเทศไทยสามารถที่จะส่งขายพลังงานไฟฟ้าไปถึงมาเลเซียแล้วในขณะนี้ครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง ประชาคมอาเซียนนะครับท่านอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นในนโยบายเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนนะครับการที่มีการสั่งทบทวนในเรื่องนี้เนี่ยออเดอร์นี่ผมคิดว่าเจ้าใหญ่สามสามหนึ่งน่าจะเป็นผู้ที่ผลักดันในเรื่องนี้ครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ท่ามกลางความคาดหวังของคนไทยทั้งประเทศ ที่จะเห็นสันติสุขกลับคืนสู่ชายแดนใต้ สร้างความมั่นคง ลดความเหลื่อมล้ำ ความยากจนพี่น้องไทยในจังหวัดชายแดนใต้ โครงการเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ที่ผ่านความมุ่งมั่นของสอบต.และคณะทำงานจากภาคเอกชน กำลังเดินหน้าไปสู่เป้าหมาย แต่การที่ใครบางคนยืมมือผู้บริหารในรัฐบาล เอื้อประโยชน์พรรคพวกเพื่อนพ้อง โดยลืมนึกถึงผลประโยชน์ชาติ สงสารประเทศไทย สงสารคนไทย จะรอไปอีกกี่ชาติ ที่จะตอบโจทย์ความโชติช่วงชัชวาลของด้ามขวานทองประเทศไทย